สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมีการยก พระประธานนะครับ ขึ้นไปไว้ บนอุโบสถหลังใหม่นะครับ หลังจากที่ทำพิธีขอขมานะครับ ก็ เลขที่ฐานพระพุทธรูปนะครับ ก็ตรงกับเลขทะเบียนนะครับ ตอนนี้ยกขึ้นไปแล้วนะครับ บังเอิญนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ รถที่มาช่วย ขนย้ายนะขยับพระพุทธรูป ทะเบียนก็มาตรงกับ เลขฐานพระพุทธรูปนะครับ สร้างเมื่อ สิบหกพฤศจิกา สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ รถที่มาขนก็เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์นะครับเพื่อน เอฟ ซี นะ เออหนึ่งเก้าไปแล้วนะครับ เก้าศูนย์ก็ไปแล้ว หนึ่งเจ็ดก็ยังไปตรงกับ เลขธูปที่ต้นไม้ที่คุณยายไปจุดนะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ด เลขต้นไม้ก็เอ่อห้าหนึ่งเจ็ด รถที่มาช่วยขนก็เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์มาแล้วนะครับ หนึ่งเจ็ดก็น่าสนใจนะครับ เอาละครับวันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ